ธรรมะนี่แหละจะ รักษาผู้ประพฤติธรรม ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ แล้วก็น้อมเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นนะ เข้ามาเป็นที่พึ่ง คำว่าที่พึ่งในที่นี้ไม่ได้บ่นว่าช่วยฉันเถิดช่วยฉันเถิดช่วยฉันเถิดอะไรไม่ใช่ แต่ให้มั่นใจในสิ่งที่เราทำเนี่ยว่าเป็นกุศลมาก เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างอานาปานสติในห้องนี้สอนอยู่เนี่ยเป็นอานาปานสติที่ วิธีการที่ หาได้ยากมากในโลก นั้นเราทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันขาดเองนะความกลัว ให้รู้ว่าไอ้ตัวความกลัวเนี่ยมันก็เป็น นอกจากมันเป็นโทสะแล้วเนี่ยไอ้ตัวโทสะที่บอกอยู่นะว่าโทสะเนี่ยมันเป็นทุกขสัจนะ มันไม่ใช่ตัวตัณหานะตัวตัณหาเนี่ยรากมันคือโลภะนั้น ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีวันก่อนมีคนถามเรื่องของตัณหาเป็นอย่างไรเนี่ยวิภวะตัณหาเป็นอย่างไรภวะตัณหาอย่างไร เป็นคำถามที่ดีมากอ่ะแต่พวกเราหลายๆคนไม่อยู่
อืม
หาเนี่ยรากมันคือโลภะ โลภะมันมีลักษณะของการดึงเข้าหาตัว เอามาเป็นของตัวโทสะเนี่ย มันคือผลักอารมณ์ออกไปจากตัว ตัวโมหะเนี่ยมันเป็นอาการหมุนวนหาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะผลักไม่รู้จะดันหรือไม่รู้จะดึงมันก็วนอยู่เหมือนพายเรือในอ่างอันนี้เป็นลักษณะของกิเลส ทีนี้เรามาดูว่าหน้าที่ในอริยสัจเนี่ยถ้าเราได้เรียนได้ฟังมาชัดแล้วนะในส่วนของการเตรียมตัวเนี่ยที่พูดถึงเรื่องของอริยสัจเนี่ยหรือหน้าที่ในนิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ย เราจะรู้ได้ว่าตัวทุกข์เนี่ยพระเจ้าให้รู้ใช่ไหมคำว่ารู้เนี่ยพระองค์ใช้คำว่าปริญญา เพราะฉะนั้นเมื่อกำหนดรู้คืออะไรรู้ก็คือพระองค์เทียบกับศรดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่สาม คนทั่วไปอ่ะเวลาเขาเห็นทุกข์ปรากฏทุกข์เนี่ยมันก็คือปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นผลนะเรียกว่าเป็นวิบากนั่นเอง นี้เวลาทุกข์ปรากฏเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะไปแก้ทุกข์อย่างเช่นคุณกั้งเจอเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็เกิดกลัวขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยให้รู้ว่ามันเป็นทุกขสัจเพราะฉะนั้นทุกขสัจเราทำยังไงเราแค่รู้มันเฉยๆเพราะมันเป็นอะไรมันเป็นโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา อัปปิเยหิสัมปโยโกทุโกวิปเยหิสัมปโยโกทุโกยัมปิชังนรปติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา แปลเป็นไทยว่าอะไรครับแปลเป็นไทยว่าความโศก ความเจ็บกายความเจ็บใจนั้นน่ะความพลัดพรากความคร่ำ ควรลำพันนะ ความไม่ได้สมดังใจนะความพลัดพรากจากของที่รักความต้องทนอยู่กับของที่ไม่รักไอ้สภาพนั้นน่ะก็คือเป็นสภาพที่ทนไม่ได้นะมันมีความกลัวขึ้นมาเนี่ยในระดับละเอียดเนี่ยเสียงก็ได้ยินมากกว่าปกติเนี่ยแค่เป็นเสียงลมพัดแต่เราได้ยินซะโอ้โหวิจิตรพิสดารมันต้องมีตัวอะไรมาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะอะไรเพราะในสมาธิที่มีความสงบ ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยไอ้เสียงเองเนี่ยมันก็วิจิตรไปด้วยนะ คำว่าวิจิตรก็คือ มันมีการปรุงละเอียดปรากฏขึ้นได้ ในย่านที่เราย่านปกติเราไม่เคยได้ยิน มันก็ทำให้ไอ้ตัวปรุงนั้นนะมากขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้เท่าทันเนี่ย เรารู้ว่าไอ้ตัวโทสะหรือความกลัวที่ปรากฏขึ้นเนี่ย มันเป็นอาการที่ เกิดจากผลที่เป็นวิบากกรรม ทำให้ตาก็ดีทำให้หูก็ดีทำให้ จมูกลิ้นกายใจต่างๆเนี่ยได้รับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หรือธรรมอารมณ์ที่เราไม่ชื่นชอบนะให้กำหนดรู้ ส่วน ไอ้ตัวที่ มันทำให้เกิดความเพลิดเพลินเนี่ยตัวนี้แหละคือลักษณะของตัณหา ฉะนั้นในขณะที่โกรธเนี่ยให้เรารู้ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นโทสะใช่ไหม รากมันไม่ใช่ตัณหานะ แต่ไอ้ตัวที่พันผูกตัณหาไว้ต่อไปนั่นเองหรือว่าพันผูกโทสะไว้อย่างต่อเนื่องมีสภาพต่อเนื่องตัวนั้นน่ะคือสภาพนันทิและความติดข้องคือราคะที่กอดอารมณ์นั้นๆไว้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรหน้าที่เราก็คือประหาร ไอ้ตัวตัณหานี่แหละซึ่งเป็นรากเพราะฉะนั้นอาการที่เกิดเนี่ยมันจึงเป็นอาการที่เกิดจากโทสะนะเป็นเหยื่อให้เกิดตัวโลภะที่กอดอารมณ์ไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพตรงนี้วิธีแก้ก็คือ ระลึกถึงศีลสมาธิปัญญานั่นแหละศีลสมาธิปัญญาทานศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ก็จะเป็นตัวทำให้ อาการนั้นน่ะถูกค้นพบได้ในที่สุดเนี่ยเราอย่าไปเปลี่ยนอิริยาบถ อย่าไปเปลี่ยน พระเจ้าสอนนะถ้ากลัวตรงไหนเนี่ยอิริยาบถไหนให้อยู่อิริยาบถนั้น จนกระทั่งไอ้ตัวความกลัวเดี๋ยวมันระเบิดไปเองทุกขสัตว์แทบจะทุกตัวนะถ้ามันไม่ใช่อนันตริยกรรมจริงๆนะ การทำอานาปานสติไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยยิ่งคนที่รู้จักลมกังสดาลแล้วเนี่ยให้ลมกังสดาลนั้นนะที่ปรากฏแล้วนะ ที่อยู่จนเป็น ปกติแล้วเนี่ยให้ดูไปที่ความทุกข์สัตว์นั้น ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ ยกตัวอย่างเช่น คุณหายใจเข้าคุณหายใจออกรู้จักลมหายใจกับลมกังสดาลแล้วถ้าเกิดความเจ็บปวดขึ้นเนี่ยให้คุณรู้อยู่ที่ปลายจมูกนั้นแล้วก็ให้ส่งความรู้ทั่วไปที่บริเวณทุกขสัตว์ที่ปรากฏ ถ้าปรากฏที่ทางกายอย่างเช่นปรากฏที่เข่ายกตัวอย่าง ก็ให้รู้อยู่ที่ปลายจมูกนั่นแหละแต่ไอ้ความรู้ทั่วนั้นน่ะส่งไปที่เข่าด้วยถ้าคุณรู้เป็นและคุณวางเป็นจริงๆคำว่าวางเป็นนี่คือปริญญากิจนั่นเองคือรู้ในทุกขสัตว์อย่างจริงๆนะ ไม่ได้ไปก่อศรดอกที่สองดอกที่สามที่เราไปปักเองนะไอตัวศรดอกแรกนั้นน่ะมันจะพึบหายไปเลย อันนี้ทางกายนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นทางใจอ่ะก็ให้รู้ไปที่สันฐานของจิตที่มันปรากฏขึ้นเช่นมีความกลัวใช่ไหมไอ้ความกลัวนั้นก็มีสันฐานของความกลัวอยู่คำว่าสันฐานก็คือลักษณะของความกลัวที่ปรากฏในจิตนะไอ้คุณรู้อยู่ที่จุดจุดเดียวที่ปลายจมูกหรือว่าที่ประหนึ่งว่าปลายจมูกเพราะบางคนจมูกก็ไม่เหลือแล้วตอนนั้นนะ ก็ให้รู้อยู่อย่างนั้นแล้วก็ให้รู้สันฐานของจิตคือลักษณะของจิตโดยรอบ ของความกลัวไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวกลับมาที่หลักเหมือนเดิมในวัตถุที่7ที่8อย่างเงี้ยนะทำจน ชำนาญนะไอตัว ความชินที่มัน ชินไปด้วยความไม่รู้ตามความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะคลายลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไอ้ความไม่รู้นั้นน่ะ มันหายไปในที่สุดและความรู้ไม่รู้นั้นหายไปในที่สุดนั้นน่ะสิ่งที่ปรากฏก็คือจะรู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไอ้คำคำนี้ว่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำพูด มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่พยัญชนะนะแต่มันเป็นตัวปัญญาขั้นเบื้องต้นที่เห็นรูปนามเนี่ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สมดังที่พระเจ้าตรัสนะฮะว่านายช่างกลึงก็ส่วนนายช่างกลึง ลูกมือนายช่างกลึงก็ส่วนลูกมือนายช่างกลึงทำหน้าที่กันไปเพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือกลับมาที่ลมหายใจ สู้เขาคำว่าสู้หมายถึงว่าสู้ต่ออารมณ์ที่จะไปเพลิดเพลินกับอารมณ์นั้นดึงกลับมาที่ลมหายใจ เดี๋ยวเขาก็ดับนะฮะอันนี้เป็นทุกข์ทางใจเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเนี่ยทั้งทุกข์ทางกายก็ดีทุกข์ทางใจก็ดีก็ใช้นิโรธคามินีปฏิปทาที่รวมลงมาแล้วที่อานาปานสตินั่นแหละ เป็นเครื่องในการกำหนดรู้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นเหตุทำให้เกิดผลก็คือนิโรธก็คือความดับนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือกิจอริยสัจที่เราต้องรู้นะ เป็นรอบ3อาการ12เช่นเดียวกัน ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าใครจับความรู้สึกตามไปได้ตรงนั้นคือสัจจญาณ คือรอบที่1ของอริยสัจ4เนี่ยขณะที่กำหนดได้ เรียกว่ากิจญาณ ขณะที่กำหนดไปแล้วรู้แล้ว นั่นเรียกว่ากัตตญาณ รอบ3อาการ12เนี่ยคือเครื่องกำหนดบ่งชี้ว่าถ้าใคร ที่รู้ทั่วในชีวิตประจำวันได้เป็นแบบนี้นะอย่างต่ำๆบุคคลนั้นก็คือจุลโสดาบันหรือกัลยาณปุถุชนในพระศาสนา เป็นอย่างต่ำถ้ารู้ทั่วโดยชัดเจน อริยบุคคล สมดังที่พระเจ้าทรงตรัสใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะพระองค์ตรัสว่า ตราบใดที่พระองค์ยังไม่ชัดในรอบ3อาการ12เนี่ยพระองค์จะไม่ปฏิญาณตนว่าเป็นสัมมาสัมโพธิเพราะฉะนั้น อริยบุคคลทุกท่านน่ะท่านรู้เรื่องนี้ชัดเจนนะ ท่านรู้เรื่องมรรคแปดเรื่องอริยสัจสี่นะ ยกตัวอย่างประกอบอีกอันหนึ่งก็คือ ในสมัยที่พระเจ้ายังมีพระชนชีพเนี่ย มีพระรูปหนึ่งเนี่ยท่าน กล่าวบรรลือสีหนาทว่าท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ท่านใดยังไม่ทราบอริยสัจสี่โดยรอบจงถามเราเถิด มีปัญหาจุดไหนตรงไหนในอริยสัจสี่ติดขัดจงถามเราเถิด ก็มีพระเนี่ยไป กราบทูลพระองค์ว่าพระรูปเนี้ย ท่านกล่าวอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีในตนหรือเปล่านะพระเจ้าก็ปฏิเสธว่าไม่ องค์เนี้ยท่านรู้ นะแล้วท่านก็เป็นอรหันต์บุคคลด้วยฉะนั้นจะสังเกตได้สองสามเรื่องนะว่าเรื่อง แรกเนี่ยก็คือยืนยันว่าอริยสัจสี่เนี่ยหรือนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่อริยบุคคลทุกท่านต้องรู้ นะไม่ใช่ไปรู้เรื่อง อภินิหารนู่นนี่นั่นนะหรือว่า รู้เรื่องอะไรที่มันนอกรอบนี้แล้วก็มีแต่คนยกยอปอปั้นว่าเป็นผู้ประเสริฐในพระศาสนาเนี่ย ไม่ใช่นะ นั้นเราต้องแยกให้ออก นั่นประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นตัว อริยสัจสี่และก็นิโรธคามินีปฏิปทาเครื่องดำเนินชีวิต วิถีทางในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราต้องรู้ให้ทั่ว นะ ไม่ต้องกังวลหรอกว่า กลัวก็ดี ทุกข์ที่ปรากฏก็ดีให้เรารู้เท่าทันนะ มันเป็นอาการของทุกข์11อาการรวบยอดแล้วมันก็คือความยึดมั่นถือมั่นใน ขันธ์ห้านั่นเอง ก็ฝึกนะฝึกปล่อย คำว่าปล่อยเนี่ยไม่ใช่ไปบอกว่าปล่อยสิปล่อยสิไม่ใช่ปล่อยคืออะไรปล่อยก็คือหนึ่งรู้สองละสามเจริญสี่แจ้งนั่นแหละนะก็เป็นกิจในอริยสัจ รู้อะไรก็รู้ทุกข์11อาการรวบยอดมาคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราละอะไรก็ละตัณหาความเพลิดเพลินความติดข้อง เจริญอะไร ก็เจริญในชีวิตประจำวันที่เตรียมไว้ดีแล้วสรุปลงมาที่บัลลังก์ก็คืออานาปานสติรู้ลมหายใจ ทำให้แจ้งอะไร ก็คือทำให้แจ้งซึ่งความดับความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ในใจนี้นั่นแหละ ไม่ได้เป็นอื่น เนี่ยเรียกว่า กล่าวโดยสรุปของอริยสัจสี่แล้วก็วิธีการในการทำวิธีการในการพิจารณารู้ตามความเป็นจริง มีท่านใดมีคำถามไหมครับ เรื่องนี้สำคัญนะ ก็ ถ้าใครยังไม่ชัดเนี่ยต้องถามนะ เพราะว่าถ้าจะให้ลงรายละเอียดเนี่ยคงต้องใช้เวลานาน หลายชั่วโมง เพราะฉะนั้นคนที่จะรู้เรื่องนี้ได้เนี่ย ต้องฟัง playlist อย่างชัดเจน ต้องจดบันทึก แยกแยะให้ดี ถอดเข้าถอดออกเนื้อหาได้คำว่าถอดเข้าถอดออกหมายถึงย่อและขยายใจความได้ เห็นมรรคทั้ง8นั้นกระจายออกมาเป็น30กำหนดไปในชีวิตประจำวันได้ รู้กิจอริยสัจในชีวิตประจำวันว่ารู้ว่ารู้ อันนี้เป็นธรรมที่ต้องรู้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นเรื่องวิบากอันนี้ต้องรู้อันนี้เป็นธรรมที่ต้องละมันเป็นเรื่องปัจจุบันกิเลสก็ส่วนกิเลส เพราะกิเลสไม่ใช่ทุกตัวเป็นตัณหานะถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัณหาต่างหากที่มันอยู่ในความเพลิดเพลินกับความติดข้องเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเรารู้ชัดเนี่ยเราก็ใช้อานาปานสติเนี่ยเข้าไปกำราบเขากำราบไปเรื่อยกำราบไปเรื่อยตัว สักกายทิฏฐิหรือความยึดมั่นในตัวตน ของเราเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงบัลลังก์ของอานาปานสติก็จะเบาขึ้นเบาขึ้นไปตามลำดับนั้นเป็นอะไร ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติที่แท้จริง ที่พ้นพยัญชนะ อย่างเงี้ยนะ ก็มีการตรวจสอบนะแล้วก็มี ตัวชี้วัด ไปตลอดสายเลยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย กายกับจิตก็เบานะแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะเสื่อมหรือว่าอะไรนะเสื่อมก็รู้ ไม่หมายมั่นนะเดี๋ยวสิ่งที่เคยทำมาแล้วก็มาประชุมกันใหม่เพราะอะไรเพราะเราทำไว้ตรงทางแล้วเรารู้ทางชัด สำหรับผู้เสื่อมเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยเพราะอะไรพอทำปุ๊บเดี๋ยวก็กลับมา ทำตรงนะเดี๋ยวก็กลับมาแล้วทีนี้ชัดกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะรู้เท่าทันนะ ในความเสื่อมนั้นที่จะไม่เพลิดเพลินกับความเสื่อม เพลิดเพลินกับอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจในความเสื่อมนั้นเพราะความเสื่อมนั้นก็เป็นทุกขสัจเช่นเดียวกัน ทั้งความเสื่อมความกลัว แต่เน้นย้ำนะ ตัวที่เป็นหัวใจ ของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ตรงที่ ตัวที่เราจะประหารต่างหากนั่นก็คือตัวนันทิกับราคะหรือตัวตัณหานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกไปเรื่อยเราชัดเจนตรงเนี้ย เราก็จะเป็นผู้ชำนาญในการประหารตัณหาด้วยวิธีการอะไรเราไม่ได้ไปเอาอาวุธอะไรไปเข่นฆ่าเขานะอานาปานสติก็ไม่ได้เป็นตัวเข่นฆ่าตัณหา โดยตรงนะแต่อานาปานสติหรือมรรคา นิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ย มีความแยบคายในการประหารด้วยวิธีการไม่ส่งเสบียง ให้ตัณหาเจริญนั่นเองถ้าใครท่อง ปฏิจจสมุปบาทได้เนี่ยก็จะรู้ได้ว่า ตั้งแต่สลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานนั้นนะมันเป็นรอยต่อที่บางของปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตธรรมนะโดยรวมลงไปที่อานาปานสติที่เราฝึกอยู่เนี่ย ก็เป็นการรู้แล้วก็เป็นการชัดในปฏิจจสมุปบาทช่วงนี้นะในเบื้องต้นเพราะว่าเวลาสายดับเกิดเนี่ยมันก็จะไหลขึ้นไปข้างบนด้วยแล้วก็ตลอดทั้งสายจะรู้หมด แต่ในเบื้องของการฝึกนั้นน่ะตั้งแต่สลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาเนี่ย ที่จะหลั่งลงไปถึงตัวตัณหาหรือบางคนไปถึงอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ก็จะเห็นชัดขึ้น อุบายก็แยบคายขึ้นอานาปานสติก็พัฒนาขึ้น ด้วยเหตุนี้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวความกลัวก็ดีความเสื่อมก็ดีนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ไอ้ความเป็นกลาง หรืออานาปานสติที่มีใจความเป็นกลางนั้นนะ ใช้ล้างความสกปรกนะที่อยู่ในใจเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นความเสื่อมเองก็มีคุณนะที่ทำให้เห็นนั้นถ้าไม่มีความเสื่อมเราก็ไม่รู้นะ ว่าเสื่อมแล้วจะทำอย่างไร กลัวแล้วจะทำอย่างไร ตอนนี้ก็ ลองไปทบทวนดูนะ จิตอริยสัจ แยกให้ออกว่าอันนี้คือทุกขสัจเพราะถ้าแยกไม่ออกเราก็จะไปรู้ในสิ่งที่พระเจ้าให้ละ หรือเราก็จะไปละในสิ่งที่พระเจ้าให้รู้อย่างเงี้ยมันก็วุ่นนะถูกไหม พระเจ้าให้ละอะไรละเหตุนะ ไม่ใช่ไปละผล เหตุของทุกข์นะ คือตัณหาพระเจ้าให้รู้ตัวทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ย วุ่นเนี่ยชีวิตแต่พอแยกออกก็ฉลาดเลย กุศลในพระศาสนาเป็นตัวปัญญา มีคำถามเชิญนะถ้าไม่มีเรานั่ง ร่วมกันนะนานๆเราจะมาเข้ามาหลายๆท่านอย่างนี้นะนั่งร่วมกันครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับอนุโมทนา